สวัสดีครับ มาชมการเขียนภาพวิวทิวทัศน์ที่เป็นทุ่งดอกไม้แล้วก็มีภูเขาสลับซับซ้อน อันดับแรกผมลงสีที่เป็นท้องฟ้าไกลๆก่อน เสร็จแล้วก็ลงสีภูเขาระยะไกลสุด นะครับ ลูกไกลสุดแล้วก็ลงค่อยใกล้ใกล้เข้ามานะครับ แต่ละสีเฉดสีจะไม่เท่ากันนะครับ ใกล้เข้ามาความเป็นภูเขาก็จะเริ่มชัด แต่ว่ายังกลืนอยู่ในบรรยากาศไกลๆนะครับ อันนี้กำลังเขียนภูเขาที่เริ่มใกล้เข้ามานะครับ ก็เป็นเริ่มสีเริ่มเข้มขึ้นมานะครับ มีความเด่นชัดขึ้นมา ต่อไปภูเขาลูกต่อไปก็จะ มีความ เด่นชัดแล้วก็จะอมไปด้วยสีเขียวบ้างนิดหน่อยนะครับ เพื่อผลักระยะให้รู้ว่าอยู่ใกล้เราเข้ามานะครับ นี่กำลังลงรวยรวมก่อนครับ เริ่มมีเขียวๆบ้างนิดหน่อยนะครับ แต่ว่ายังกลมกลืนกับบรรยากาศไกลๆนะครับ ต่อไปก็เขียนพุ่มไม้ระยะกลาง นะครับ ภูเขาระยะใกล้เสร็จก็พุ่มไม้ระยะกลางนะครับ เขียนพุ่มไม้ระยะกลางโดยลงเงารวมๆก่อน ความเขียวก็จะเริ่มชัดแต่ว่าจะไม่ชัดเจนมาก จะ อมบรรยากาศไกลๆเพราะว่าให้ความรู้สึกว่าอยู่ ระยะกลางนะครับ ความเด่นชัดจะไม่ เขียวจะไม่ สดมากนะครับ แต่จะกลมกลืนบรรยากาศลงเงาโดยรวมก่อน ลงเงาก็จะแตะแสงนะครับ แตะแสงแสงก็จะไม่สว่างมาก นะครับ นี่เป็นพุ่มไม้ที่อยู่ระยะ เป็น middle ground นะครับ ที่เป็นภูเขาก็จะเรียกเป็น background นะครับ ระยะหน้าก็จะเป็น foreground ตอนนี้กำลังลง middle ground นะครับ เป็นลักษณะเขียวออก อมฟ้า สลัวสลัวหน่อยนะครับ แสงก็จะเป็นบรรยากาศใกล้เคียงกันนะครับ เสร็จแล้วก็จะลงเขียวใกล้เข้ามาอีกนะครับ ความเขียวจะเริ่มเห็นชัดเจนขึ้นมาครับ แต่ละเฉดสีจะไม่เท่ากัน เพราะถ้าเท่ากันก็จะผลักระยะไม่ได้นะครับ ตอนนี้ก็ลองลงเงาโดยรวมก่อน เงาความเงาก็จะความเขียวก็จะไม่ เหมือนระยะ ที่เป็น middle เป็นระยะกลางนะครับ ตอนนี้ลงสีรูปแล้วก็เก็บเกลี่ยรายละเอียด ก็ลงสี เงาของใบ พุ่มดอกไม้นะครับ เป็นเขียวออกขี้ม้า เขียวจะมีความชัดเจนขึ้นมาแล้ว นะครับ ลงเขียวโดยรวม เขียวออกตุ่นๆอยู่ในบรรยากาศ เป็นดอกไม้สีขาวนะครับ ดอกไม้สีขาวเกสรจะสีออกส้มๆเหลืองๆหน่อยครับ เสร็จแล้วก็จะเขียนดอกที่มีการสลับซับซ้อนกันใส่เกสรเข้าไป ก็เก็บรายละเอียดขั้นสุดท้ายให้ความปราณีตชัดเจนที่สุด ให้ความเหมือนจริงที่สุด เสร็จจากนี้ก็จะ ลงน้ำยาวานิช เคลือบภาพนะครับ ให้ สีสดใสแล้วก็ภาพจะอยู่ได้นานนะครับ เป็นสีน้ำมันบนผ้าใบ นะครับ ขอบคุณมากครับ